เจอกับพี่บ๋อมแบ๋มนะจ๊ะเนาะพี่แบมมาห้างนะจ๊ะเนาะห้างนี่ค่อนข้างจะใหญ่ที่สุด พี่แบมเลิกงานแล้วพี่แบมก็มา ดูสิคะ ผักเคยมีไม่มีแล้ว แค่เดนมาร์กมีคนติดเชื้อห้าร้อยสิบสี่คนห้าร้อยกว่าคน แค่สองวันของหมดเกลี้ยงเลยจ้า แต่รัฐบาลเขาก็ออกมาประกาศนะว่าไม่ให้ตุนของไว้ เดี๋ยวมันจะเกิดโกลาหล แต่ไม่รู้สิ ดูสิเลิกงานพี่แบมมาบ่เจอหยังเลยจ้ะ พักเพิกหมดเกลี้ยงตับเบิ่งดูเป็นไปได้จั่งใดเบิ่งดู ไม่มีอะไรหลงเหลือไว้ให้เลยค่ะ พี่แบมจะทำยังไงดีเนี่ย ผลไม้กล้วยเก้ยไม่มีเลยค่ะบ่มีให้เห็นเลย เกิดอะไรขึ้นเห็นไหมคะว่าคนเขาไม่เตรียมพร้อมเขาก็เตรียมซื้อไปตุน เขากะว่าที่เขาซื้อไปตุนเขากะว่าเขาจะไม่ออกไปไหนนะคะ พี่แบมคิดว่านะน่าจะเป็นน่าจะมีส่วน คือเขาจะไม่ออกไปไหนนะคะ เบิ่งดู ไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแต่องุ่น คิดว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตุนหรือเปล่าอย่างเงี้ยไงคะ เพราะว่า รออีกอาทิตย์หน้ารอเบิ่งดู อาทิตย์หน้าพี่แบมอาจจะปิดร้านจักอาทิตย์ ให้มันเลวร้ายกว่านี้ไปก่อนนะคะ พี่แบมว่าจะปิดร้านอยู่ แต่ดูยอดยอดร้านก่อน เนาะว่ารัฐบาลเขาจะช่วยเราบ่เบิ่งดูจ้ะของเกลี้ยงตับเคยมีของอ่ะบ่มี ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีของเลย เบิ่งดูของผักเผือกไม่มีอะไรเลยค่ะ แตงกวา มีแต่แตงกวา เน่าๆเหี่ยวๆ ใครก็จะซื้อไปกินเนาะ อือหือเบิ่งดูจ้ะ ไม่มีอะไรเลย พี่แบบว่าจะได้อยากได้ข้าวสารนะจ๊ะ ข้าวสารก็ไม่เอาหรอก อยากได้อะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย งงเหมือนกันนะเนี่ย ว่าเราอยากได้อะไร ก็ก็ซื้อของไปตุนเนาะ ตุนมาม่าไหมเรา ไข่ก็ไม่มีละแบบว่าจะมาเอาอาหารไทยนะคะ มาซอสเสิร์ชบ่มีอยู่บ้าน เบิ่งดูของหมดเกลี้ยงตับ พี่แบมจะมาเอากระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่ห้องน้ำร้านไม่มีใช้แล้ว ขนมนมเนย อยากกินไหมเนี่ย เปิ้ลฉาเปิ้ลขออยากกินขอซื้อไปก่อนเนอะ พี่แบมอยากกิน มันจะสั่นๆหน่อยนะคะเพราะพี่แบมไม่มีไม้กันสั่นมา เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะตุนอะไรเนาะ หมูหมูหมูหมาปะกาไก่ เมิดบอนี่ เดี๋ยวไปดูแผงไข่ก่อนนะจ๊ะเนาะว่ามันมีบอ พี่แบมว่าจะให้พี่ลาซื้อไข่สักสองสามแพ็ค เอา เป็นไปได้ยังไงไข่ก็ไม่มีเลยจ้ะ เบิ่งดู ไข่ก็ไม่มีค่ะโอ้ยตายห่าแล้วฉันเนี่ย ดีนะที่ซื้อไว้แพ็คหนึ่ง ถ้าเกิดไข่ขาดตลาดเนาะ ก็ดีคือกันแล้วข่อยสิได้ผอมๆมาติ เอาไข่หมด เบิ่งเด้อจ้ะไข่เหมิดไข่เหมิด เนี่ยแผงไข่ไข่เหมิด มีแต่ไอโอ๊ต โอ้ยนมก็หมดเลยจ้ะ นมก็หมดเลย ซื้อเบอร์เกอร์นี้ไปให้ลูกกินบ่ ไม่มีเลยจ้ะ ไม่มีอาหารอย่างเลย ปัญญาลาโทมตาม โอ้ยเบิ่งดูจ้ะเกิดอะไรขึ้นเดนมาร์ก ไม่มีเลยจ้ะไม่มีเลย มาดูอ้าวหมูก็ไม่มีเลยจ้ะ ไก่ก็ไม่มีเลยโอ้ยเบิ่งดู ขนาดห้างนี้ว่าใหญ่นะคะ เบิ่งดูบ่มีหยังเลยจ้ะ ส่วนมากเขาจะตุนแต่ผักเนาะ มาแล้วพ่อใหญ่ล้าตามหาเมีย เดินหน้าบึ้งมาแล้ว Let's go อดีน็อกแกตโอ้ซื้อเค้กมาด้วย ปะ เร็วๆ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า
Ingen medarbejder hos Tog bedes kontakte kundeservice.
ไก่กับบ่มีหยังกับบ่มีเลยจ้ะเมิดเกลี้ยงตับ แต่พี่แบมซื้อของตุนไว้อยู่จ้า หาดูนูนูเทลล่าแก
Ja, ja.
หาดูดิ อืม กระดาษทิชชู่ Skat har vi hjemme toiletpapir også i køkkenet
Ja.
อืม
Ja, det er det hele. Det er derhjemme nu.
เดี๋ยวพี่แบมซื้อกระดาษไปใช้ที่ร้านก่อนนะคะ เผื่อฉุกเฉิน ป้าแก๊ส ขอตัวก่อนด้วยจ้า คลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมพี่แบมนะคะ ขอบคุณค่ะ